ฉากนี้ขอเสียงปรบมือต้อนรับพระเอกนิรันดร์อัญชลีครับ
นี่เพชรไพวันนะไม่ใช่นิรันดร์
เดี๋ยวจะได้พบกับนิรันดร์อัญชลีนะครับ
หลอดสงงตึกชเวตะกอง ยองกริบ พอรัก จึงรีบหาร ต้องไป สะกิด จองสิทธิ์กันก่อนไปออดไปอ้อนเสียงอ่อย แสงจันทร์จางๆคิดถึงนางจัง ไม่อยากจะห่างเสน่หา ถึงผิดระบบ จะไป พบหน้า เพราะปรารถนา ไม่น้อย ถึงแม้ว่านางจะเป็นแม่ห้ามนางวัว ฉัน30แล้ว วันนี้ต้องสารภาพรักกระโดงก้าวให้ได้ ถูกมัดตะเบิ่มมานานแล้ว ปีนี้ถ้าไม่ได้ดวงเก้า ยังไงก็ต้องได้ตะเบิ่มบ้างนะ
บทบาทการแสดงครับสเลมาน พระเอกนิรันดร์อัญชลี เปลี่ยนจากพระเอก นำชัย ในบทบาทของสเลมาน
พระเอกหน้าช้ำเปลี่ยนนำชัยก็อย่าเพิ่งผลักไส ไล่ส่ง รอจนหน้ามันอยู่กันหลายชั่วโมง รอจนหน้ามันอยู่กันหลายชั่วโมงพอออกมาแล้วก็ ตัวลอย ไม่กล้า ทำเก๊กได้เป็นพระเอกหน้าเก่าแฟนคลับดวงเก้า คงลืมกัน ก็ช่วยกรีดรักให้กลับนิรันดร์ กรีดหน่อยเร็ว
แม่เสียงดีน่าเชียร์บอลโลกจังเนาะ ขอบพระคุณครับขอบพระคุณคุณพี่มากครับ
จะได้เล่น มันไม่ถอย
ขอบพระคุณคุณพี่ครับ
ขอบคุณพี่สาว ด้วยนะครับ
แม่ยกกูมาเหมือนกันเลย
อันนี้มาจากโคราช
แม่ยกกูก็มาแขวนอย่างนี้แหละฝนตกเมื่อตอนเย็นมาไม่ได้แล้ว
ขอบคุณพี่สาวจากโคราช
อยู่ที่ไหน
น้ำท่วมตัวลอยที่บ้าน
ขอบคุณคุณแม่ด้วยนะ
ขอบคุณครับ
นี่เขาเปลี่ยนตัวกันใช่ไหม
เปลี่ยนตัวกัน
เมื่อกี้นี้ใครนะมีชายอะไรนะ
ขอบคุณแม่ชลิน
มีชัย
แม่ชลิน
ไม่รู้
เปลี่ยนกับตัว
จากซอยสุสาครคุณแม่ชลินนะครับกรุงเทพ
นั่น
ขอบพระคุณ
กทมไทย สุดประการด้วยนะครับ
ท่านผู้ชมมาเชียร์กันอย่างนี้ก็สบายใจ มีความสุข
คุณพี่บูลนะ จากแฟลตดินแดงนะครับ พี่สาวด้วยนะ ขอบคุณด้วยนะครับขอบคุณพี่สาวด้วยนะ ขอบคุณรางวัลที่มอบให้
ไม่ต้องประชดหรอก ตีเหมือนอยากได้ตังค์ไอ้บะไลไส้
คุณกุ จาก สารยา
ถ้าไม่มีที่ติดเขาติดพวกเรามากระดาษเนาะ
ขอบพระคุณครับ
พี่สาวด้วย
ขอบพระคุณคุณพี่มากครับ
อ๋อได้ครับคุณแม่
จับ
ขี่ม้าไปแย่งมันเลยไหม
คุณตำรวจจับ
ขอบคุณคุณแม่ด้วย เอาได้
ม้ามึงร้องหน้าตีนะ ถ้าเกลียดม้ามึงแล้วล่ะ
สเรงานมุ่งมั่น มาหวัง จะไปหา น้ำมืดเป็นระยะก็ พยายามพอรัก น้องรามเกินร้อย มืดแค่ไหนก็ไม่ขนาจะย่องเข้าไปหา ทั้งห้อง ต้องไปเสนอ ให้เธอสนอง ขอนอนแนบห้องสักหน่อย
ไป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 ไม่ต้องมาจุจุไม่ใช่จุ ไม่อยากไกลเกลี่ยเบื่อเมียเก่า นึกเบื่อเมียเรา เสียแล้ว หุ่นเมียเจ้า เมียเราไม่แจ๋ว แต่หุ่นยายแอวนั่นต้องอ่อย แอวแอวนี่แหละ
จะคืนหายายเก เมียไอ้ปอ
เฮ้ย
ทำไมอ่ะ
มึงหาคนอื่นสิหาไอ้สองให้แห้งน่ะ
มึงจะขึ้นหาเมียหัวหน้าได้อ่ะ มึงจะห่วงมึงไม่ทำไมอะไรบะไรไส้
ยิ่งหายากอยู่
ตามมาตามมา ขึ้นหาเมียปอ เธอจะรู้หรือเปล่า เพราะตัวเรา หลงรัก ไอ้ปอ มันเปลี่ยนมันพูดจากปาก ไอ้ปอมันเปลี่ยน มันพูดจากปาก กูรัก แล้วรักไม่ถอย
เมื่อดาวเลือนเดือนลับ เรานอนหลับเสียเมื่อไร ดูสิเนี่ย ดึกป่านนี้แล้วยังไม่ง่วงอีก รักฝังใจ จริงเจ้า เราคิดถึงเขา บ่อยๆนี่นะรักคือความรัก แต่คงรักมากที่ไป ดาวเลือนเดือนลับ ก็หลับไม่ได้ มันน่าเพลอไพล หลับไพล เหมือนดุมมาเฝ้า เข้าฝัน อ่อนนี้อ่อนนั้นไม่ได้ อ่อนรักดุดเดิมลืมไม่ได้ คงเป็นผู้ชาย อ่อนช้อย ทำไมป่านนี้ยังไม่หลับอีกล่ะ หลับก็ได้ แหมคิดถึงใครอยู่นะสิ นอนเถอะ
สเร มานผ่านด่านมืด คืนนี้ต้องยืนห้องอยู่ ยืนควรใคร ทำใจสักครู่ แล้วเคาะ ประตูค่อยๆ ตื่นตื่น ตื่นเร็วแม่ดาวดี
แล้ว
ก็
ใครน่ะ
ใครอะ
เสียงใครอ่ะ
เสียงใครอะ
ฉันถามว่าใครใครมาเคาะประตู
แค่เพียงบอกผมขอเบาๆแค่เพียง
เบา
บอกแล้วขอเบาๆเปิดห้อง
ใครน่ะ
ให้เข้า อย่าค้าสเลมาเอง
ฮะ
ๆเบาๆ
ตายแล้ว ใครมาเหรอเนี่ยมาทำอะไรป่านนี้
เขาไม่เปิดประตูสักทีอะ
มึงเสียงดังเลยคนได้ยินกันหมดตายห่าแล้วเดี๋ยวกูเรียกเอง
เข้ามาเลย
เอาแกก็เรียกดิเสียงฉันดัง
ประตูไม่ได้ล็อกอ้าวดาวดีไม่ได้ล็อกประตูเข้ามาเลยเดี๋ยวไม่ไปบอกเขาแบบนั้นแล้ว แหมก็เธอก็คิดแล้วนี่อย่าทำมินเม
เบา
สเลมานจะให้ ยิงพลานดังพลอย
เมื่อกี้ได้ยินเพื่อนสนิทเอ้ยเพื่อน
แล้ว
<laughs> ดาวดีบอกว่าห้องไม่ได้ล็อก
อะไรล่ะก็คิดถึงเขาอยู่ไม่ใช่หรอ
บอกห้องไม่ได้ล็อก จะเหลือไหม
ไม่เป็นไรหรอกฉันก็อยู่
เข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปเลย
ทำไมพี่ไปพูดแบบนั้นเล่าแล้วเขาเข้ามาจะทำยังไง เราเป็นผู้หญิงนะ
ตาเอ๋
พี่นี่ ตายแล้ว ไม่ทันแล้วล่ะ สเลมาน
ที่รักจ๋า
ทำอะไรเนี่ย แม่ ตัวที่แล้วกับตัวนี้ไม่ได้ผิดกันเลย
มึงกับกูนี่ใครน่ากลัวกันมาเนี่ย
ผมนี่ผีอีกแล้วเนี่ย ทำอะไรเนี่ย
อ๋อใช่สิ
อะไรเลย
เราตอบไม่ได้เพราะเรามันเก่าแล้วใช่ไหมล่ะ
ไงมีหึงด้วย ก็ไม่รู้สินะ
โอ้โห ใช่สิเขากำลังฮอตตัวเลือกเขาเยอะ
อย่าทำมินเม สเลมาน
เปล่าเลย
จะให้ ยิงพลานดังพลอยออกไปเดี๋ยวนี้นะ
เหตุเพราะห้องพี่ร้อนจึงนอนไม่หลับ
เป็นไรเพื่อน
พี่นี้ยอมรับห้องร้อน มันร้อนอ่ะ
หนาวเย็นไม่ยอมฉันยอกย้อน
หน้าบังเลยเนี่ย
ที่ช่างกันล่อน
โอ๊ย โอ๊ย
ใช่ย่อย ฝากทีนึงได้
ความรักเรียกหา จึงมาถึงห้อง
อย่าทำบกพร่อง นะพี่
ให้ดุให้ได้ เลยไม่ได้วดีเขาก็ร้องได้นะแบบเนี้ย
เล่นเสียงซะเลย
อ๋อตัดพ้อต่อว่า
ร้องก็ร้องไปสิ
เขาก็ร้องได้นะ
ก็มันฟังไม่เหมือนกันน่ะ
โอ้โห จี๊ด
นี่พี่
จี๊ด
นี่บอกตรงๆนะ
ครับ
ไอเราเนี่ยมัน3 โล 10ของเขายังโลละ100อยู่ของใหม่
โอ้โหใช่สิเรา3 โล 10แล้วนี่
ร้องอีกแล้ว
ให้ดุให้ด่า
ออกไปนะ
เลยแม่ดาวดี หากพี่ทำน้องมิง ปมด้อย
จริงนะ
พอรักพอห่วง ห่วงดวงเก้า จะไม่ให้ เป็นดาว ตกดอย
ยิ้มอะไร
คนอะไรของมึง
ถอยออกไปเลย มาทำอะไรกันครับกลางคืนแบบนี้สเลมา
สเลมาน ขอโทษที่เสียมารยาท
กลับไปเดี๋ยวนี้นะ
ไม่กลับ
ถ้าฝ่ายหญิงรู้ แต่วันนี้ต้องมีความผิดแน่ๆเลยอย่าทำแบบนี้เลยกลับไปเถอะ
ในห้องนี้มีกันแค่6 คน ถ้าหากว่าความนี้เราทั้ง6 คนไม่ไปบอกใคร องค์เหนือหัวคงทราบไม่ ขอร้องล่ะ
พูดง่ายนี่
สเลมาน
พูดแบบผู้ชายเห็นแก่ตัว แต่วันนี้เป็นผู้หญิงนะ
สเล
เราเสียหายรู้หรือเปล่าบอกให้กลับไปไง
โหอาปากไม่ออกเลยอ่ะ
มึงก็พูดเหมือนเคยขึ้นหาใคร
ฉันหมายถึงว่า
ไปร้อง
หมายถึงอะไร
สเลมานหามีจุดประสงค์
นี่
อันอื่นไม่
แล้วมาทำไม
ได้มีเจตนาร้ายอันใด แต่แค่อยากมาอาศัยห้องแอร์เย็นๆ
เดี๋ยว แป๊บนึงร้องไห้ทำไมก็มาถึงที่มีความสุขมึงจะร้องไห้ทำไม
ไม่ซื้อกูหายไปไหน
อ้าวไม่ได้อยู่ในห้องนี้เหรอแม่ซื้อไปไหนอ่ะ
อยู่จ้าหนูให้เขาพักผ่อน
อ๋อเขาตั้งศาลให้แล้วแม่ซื้อไม่มาแม่ซื้อเฝ้าศาล
โอ้ โหอย่าร้องไห้นะ
กูร้องนะโอ้โหมึงจะร้องทำไมล่ะเพื่อ
จุดประสงค์ที่แท้จริงต้องมาอาศัยขอมาอาศัยห้อง
จริงเหรอ
ของนางห้างเนี่ยติดแอร์ไว้เย็นห้องของสเลมามันร้อนนะ
มันลำบากขนาดนั้นเลยเหรอ
ขอนอนด้วยเดี๋ยวพอเช้าจะรีบกลับห้องของสเลมาเลย
ไปรีบ
แต่มีข้อแม้
เข้าแม่
ห้ามเข้าใกล้ นอนตรงนั้น
สัญญา
แล้วก็กั้นไว้แบบนี้ด้วย แล้วก็นอนเฉยๆด้วย
จ้า
สัญญาแล้วนะ
นอน
สัญญา
อยู่มาตั้ง30 กว่าปีแล้ว
นอนแล้วห้ามร้องนะนอนเลย
ไม่เคยบอกรักใคร
อ้าว
อายจังเลย
นอนเลยเหรอ
แม่ดาวดี เป็นแม่ห้ามของข้าพเจ้าชเวตากอง แต่วันนี้หัวใจมันเรียกร้อง ทนไม่ได้นะ
อะไรอ่ะ ไม่หลับเหรอ
กลัว
ระแวงอะไรอ่ะ อุ้ยสเลมานตัวสองน่าระแวงขนาดนี้เลยเหรอ แม่ ใช่สิ ทีตัวแรกนะ
พอเดี๋ยวทิ่มตาบอด
แม่ ไอ้นี่
เฮ้ยข้างในเบาๆหน่อย
ทำไม
ห้ามไปนอน
ข้างนอกจะทำสงครามโลกกันอยู่ กูกำลังจะวางระเบิด
เชิญเถอะ
นอน สตึกมันไว้เตะเลย
เฮ้ย เฮ้ย กูต้องซื้อหัวอาหารให้กินอีกกี่ถุงเนี่ย
อ้าวมึงเหยียบกูทำไมเหี้ยอะไรมึงเหยียบกูทำไมเนี่ย มึงเหยียบกูทำไมเนี่ยกูไม่ได้เมื่อยอะไรมึงเหยียบกูทำไมเนี่ย
จะบ้าเหรอ ไอ้บ้า
ไปนอนรีบนอน
อะไรวะ
หานี่ละเมอเหยียบกูละเมอเตะหรอกเดี๋ยว นอน
แม่งอะไรก็ไม่รู้
ตัวเอง
ทวารประตูของห้องดาวดีทำไมลื่นๆเหมือนปริงก็ไม่รู้
นอนเฉย
กินอาหารเม็ดหรืออาหารทางจมูกเนี่ย โอ้โห โอ้โห โอ้โห
เต็มหน้าเลยทีนี้ เต็มหน้าเลยเลอะไหม
อะไรของมึง
เดี๋ยวดูเลยดูตีนเลยดูตีนเลย ไม่ใช่
อะ
แล้วอะไรมันเต็มหน้าถ้าไม่ใช่อันนั้น
อะไรของมึงเนี่ย
ใจหายหมด
หรือกูละเมอไปเองกูฝันบอกว่านอนนอนนอน
คนจะหลับจะนอนก็ถีบไปนู่นเลย
โอ้โง่ย โง่ยปากกระเป๋ากู ใช่ไหมไม่ใช่กูละเมอกูคิดไปเอง
จะเป็นจะตายอย่างไร จะแหกกฎของตัวเอง เพื่อบอกรักดาวดี เชียร์ผมด้วยนะ วันนี้ผมจะมีเมียแล้ว ช่างน่า สมเพช เพชรไพวัน รักมา ทั้งคัน แก้ไข พอถึง ในห้อง ร้องไห้ รักต้องมาพายหลุดพ้อย หัวใจ ทักลวง แม่ดวงเก้า มาหลอกให้เรา ได้รัก พอได้ใจพี่ก็หนีผัก เสียแรงที่พี่รักเต็มร้อย เขาว่าแพงที่โศกในโลกนี้ คือธรณี กระแสง นี่ผม แค่รักอย่างแรง โทเรามันแค่แสงหิ่งห้อย ฉันอยากกระซิบ ว่าวิประโยค เมื่อแพ้ ที่โศก โยย ดาวดีสเรมาดาวดี
พระองค์ท่าน ถอนบังคมพระเจ้าค่ะ
เฮ้ยตื่นตายหาแล้วหน้าเหลืองเชียว ไม่ดูกำลังเลยสัตว์เอ้ย ลุกขึ้นตายแล้วหน้าซีดปากเขียว
จะรอดไหมนะ
ลุกขึ้นไม่ดูแรงเลย
อุ้ย มาไงวะน่ะ
มาตั้งนานแล้ว
มาตอนไหน
ทำไมไม่ปลุกฉันล่ะ
ไม่ต้องให้ข้าพเจ้าพูดมาก ทุกผู้ทุกนาม พรุ่งนี้เช้า3 โมงเช้า ขึ้นเฝ้าข้าพเจ้าจะเวตกร ขาดแม้แต่วินาทีเดียว หัวขาด
อะไรจะเกิด เรื่องนี้สเลมาขอเป็นคนรับผิดชอบเอง
เสด็จมา
ไม่ต้องกลัวนะ พรุ่งนี้เจอกัน3 โมงเช้าที่ท้องพระโรงสเลมาจะยอมรับผิดทุกอย่าง
แต่วันนี้จะไม่ยอมให้เสด็จมาต้องเดือดร้อนคนเดียวแน่ๆแล้วพบกันนะเสด็จมา
ขอบใจแล้วเจอกัน
ไปไหม
โอ้โหไม่น่าเชื่อเลยดวงพวกเราเนาะ
กูยังสงสัยหัวขาดกูจะเยี่ยวยังไง